เช้าเช้า สดชื่นมากเพราะว่า เห็นดอกไม้ผลิแล้วทุกคน นี่ cherry blossom ก็แบบว่าเป็นสีขาววันนี้ เออ ออกแล้ว ฝนตกทั้งอาทิตย์จ้า ดูทุกคน ฝนมันตกชุ่มฉ่ำดี ฝนตกมาก็ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียว เออ เช้าเช้ามาต้องดูอากาศข้างนอกว่าเป็นไง ฝนตกจ้ะ วันนี้อเล็กเข้าไปมหาลัยด้วย มหาลัย <laughs> ได้หยุดแค่สองวันพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็หยุดปกตินั่นแหละ แต่ไม่ปกติของอเล็ก <laughs> วันนี้ก็จะไปมหาลัย ส่วนแมทธิวไปซ้อมจ้ะ อืม วันนี้ไปซ้อม แต่ว่าโรงเรียนยังหยุดอยู่ วันนี้ก็เป็นวันแดงอยู่นะ วันจันทร์ เออ ทุกคน ดูสวยไหม สวยนะ นี่ ไม้สีขาว <laughs> นักศึกษา <laughs> ได้หยุดแค่วันสองวันเอง เอาสิลูก เอาไปเลย ตัวเองซื้อมาแล้วตัวเองไม่กินนะ อะไรนี่
มัสมั่น
ข้าวมัสมั่น
ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
อเล็กเลิกห้าหกโมงวันนี้ก็คือยังไม่ได้แบบมีตรงมีติวอะไรนะทุกคน เพิ่งจะสอบเสร็จวันที่สิบหก
อือฮึ
ก็ ไปมหาลัยแล้ว ลูกสายได้พักผ่อนดอกพี่น้องเอ้ย เอาช้อนไปครับ ช้อนเรานี่แหละ เออ อันนี้ก็ได้อะ จะได้ยาวๆ ก่อนจะอุ่นต้องแกะหนังยงหนังยางออกนะ
เนี่ย
เทใส่ข้าวแล้วอุ่นพร้อมกันเลย
อย่างนี้ครับ อร่อยมากได้สามวันประมาณ
ได้สามวันอร่อยมาก จริงๆได้สี่วันมันเหลืออีกอ่ะ
อือฮึ นี่
ไปครับ หาได้ อาจารย์วันนี้ทุกคนจะมาหมักไก่ <laughs> burger ไก่ burger ไก่เผ็ดที่เราชอบทำเนาะ แล้วทีนี้ก็หลายคนก็ถามสูตรมาว่าใส่อะไรบ้างคะ ก็ไม่เคยได้ทำให้ทุกคนได้รับชมสักที เพราะอะไรรู้ไหมไม่ได้ขี้เหนียวสูตรทุกคน เพราะว่าทำทุกครั้งเนี่ยก็คือสูตรมันไม่ตายตัว แล้วทีนี้เราพยายามที่จะเอาสูตรของเราเนี่ยให้มันลงตัวที่แบบว่ากินแล้วอื้ออย่างเงี้ย เออ มันอื้อทุกครั้งนั่นแหละ แต่ว่ามันยังไม่สุดอะทุกคน ก็เลยยังไม่ได้บอกสูตรทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวจะมีคนว่าขี้เหนียวสูตรเหรอ กิน เห็น เห็นบอกว่าอร่อยไหนขี้เหนียวสูตรเหรอ บอกไม่ได้ขี้เหนียวสูตรนะทุกคน คือมันยังไม่ลงตัวที่เราแบบว่าปรุงรสหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค วันนี้เราจะทำ burger ไก่เผ็ดเหมือนเดิม แล้วจะปรุงรสให้ได้รับชม <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลงมือกัน ขั้นตอนแรกก็ แป้งทอดกรอบจ้ะยี่ห้อไหนก็ใส่ไป ปริมาณกะเอาเด้อกะเอาเด้ออย่ามาถามเด้อว่าจะเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยคือเรากะเอาหมดเลยทุกคนนี่ปริมาณก็เท่านี้แป้งทอดกรอบไก่เผ็ดก็ต้องมีพริกป่นใครจะใช้พริกป่นฝรั่งก็ได้นะเราขอใช้สักงวดที่แล้วมันไม่ค่อยเผ็ดหนึ่งช้อนชาอันนี้เป็นพริกป่นไทยของเรา ใครจะใส่ซอสพริกนี่เราใส่ซอสพริกเพิ่มนะทุกคน ใส่ลงไปก่อนจ้ะอย่างละนิดละน้อยจ้ะทุกคน อันนี้ผงปรุงรสบาร์บีคิวคือใช้ปรุงรสบาร์บีคิวได้เลยเอาไปย่างได้เลยเอ้ยเรามีอันที่ อันเก่ายังไม่ได้แกะอะประมาณนี้ก็ใส่อย่างละนิดเหมือนกันจ้ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชาอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ว่าเราจะใส่เอ่อทำไก่เยอะไก่น้อยเนาะทุกคนเอาช้อนไปไว้ไหนเนาะตะกี้นี่โอ้นี่ อันนี้เป็นน้ำตาลก็ใส่สักหนึ่งช้อนชาจ้ะน้ำตาล นี่เป็นผงปรุงรสบ้านเราจ้ะผงปรุงรสบ้านเราก็ใส่ประมาณนี้หนึ่งช้อนชา พริกไทยดำจ้ะ พริกไทยดำตามชอบอันนี้ ชอบมากชอบน้อย อ่ะ จะเพิ่มซอสปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ ซอสปรุงรส อ่ะประมาณนี้ทุกอย่างคือประมาณเอาจ้ะไข่หนึ่งฟอง เดี๋ยวขอไปเติมน้ำเย็นนิดนึง โอ้ย ใส่หลายไปนิดนึงโอเค ตีรวมกันจ้ะ ตีรวมกันใส่น้ำเย็นไปตะกี้ตีรวมกัน ก็อย่าให้มันเหลวมากอย่าให้มันข้นมากให้มันเกาะตัว ไก่อะนะ ปกติข่อยสิบ่ซิมพี่น้องที่ข่อยที่ข่อยใส่ตะกี้ข่อยคิดว่ามันสิโอเคแล้วสำหรับข่อยเนาะข่อยก็สิบ่ซิมแต่ว่าด้วยเราทำวิธีทำให้ทุกคนได้ ชมตะกี้เราก็จะแตะลิ้นในจักนึงหน่อยนึง แค่นี้จ้ะวันนี้เผ็ดกว่าวันนั้นแน่นอน <laughs> แค่นี้เลยปรุงรสแค่นี้แล้วก็จะไม่เพิ่มอะไรเลยในตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ย เราใช้หัวใจในการกะ <laughs> ไก่ไก่ทุกคนไก่สะโพกไก่ลอกเอาหนังออกเอากระดูกออกก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ วันนี้แพ็คหนึ่งมันได้แค่หกชิ้นก็เลยทำแค่หกชิ้นจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะทุกคนใส่ลงไปนี่เลยเด้อ นี่ ใครที่ได้ใครที่เห็นเราเจียวหนังไก่เนาะนี่เราเก็บอย่างนี้ทุกคนลอกออกแล้วเก็บไว้อย่างนี้แล้วก็ใส่ถุงแล้วใส่ฟรีซไว้เนาะไม่ทิ้งไม่ทิ้งทุกคนกินได้ทุกส่วนส่วนอันนี้ ขยับเลยจ้ะ นี่ขยับก็จะประมาณนี้ ไม่เหลวมากไม่ข้นมาก นี่ หมักทิ้งไว้ ก่อนจะทำประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะตามชอบนี่ นี่ก็จะประมาณนี้โอเคได้สูตรแล้วนะหมักทิ้งไว้จ้ะเดี๋ยวเราไปทำ burger ไก่เผ็ดกัน แล้วก็เก็บแช่ไว้ในเอ่อเก็บหมักแช่ไว้ในตู้เย็นเนาะนี่ได้แล้วจ้ะ ทุกคนได้เวลาทอดอันนี้ก็เป็นเกล็ดขนมปังจ้ะนี่ คลุกเลย แป๊บนึงนี่หน่อย ก็คลุกไป ก็จะทอดสักสามชิ้นก่อนเพราะว่าอเล็กน่าจะกินสักสองชิ้นน่ะเออ แมทธิวอีกสอง สามชิ้น ลงเลยจ้ะห่อนบ่ห่อนก็เป็นยังหรอกเดี๋ยวมันก็ร้อน
อืม
สามชิ้นก่อน กินเลยจ้ะ
Is it?
ทั้งหมดหกชิ้นนะจ๊ะ
โอเค
ใส่เตาอบหน่อยจ้ะ อบแป๊บหนึ่งให้ร้อนร้อนแค่นั้น ร้อนนิดหนึ่ง
ดูทุกคน จะกินแฮม burger ไก่
อันนี้อันนี้เข้าเตาอบแล้วจ้ะ
อืม
วันนี้ก็เหมือนเดิมอะอเล็กเขา เลิกค่ำมา
จะได้หกชิ้น
อันไหน
ตรงไหนก่อนอันนั้นใช่ครับ
นี่จะซอส
อืมอร่อยมาก
<laughs> ซอสสำเร็จรูป
ใช้มีดเนยครับ
หืม
ใช้มีดเนยครับ
ใช้มีดทาเนย
อืม
เอามาทานี่ได้
อืม
ใช่
ง่ายมากครับ
ช้อนก็ได้
อืม ใช่
เหมือนเดิมนะผักกาดแก้วใส่เยอะๆจ้ะ ก็ไม่อยากหั่นฝอยหั่นฝอยแล้วเวลากัดแล้วมันขาดมันออกมันให้กระเด็นกระเด็นออกจากปากมั่ง
อืม
แต่อันนี้ก็จะดีหน่อย ฟังกันไหม
อืม
บ่
อืม
จริง หาว่าไปทั่วเนาะ
ครั้งที่แล้วมันอร่อยมาก
ครั้งนี้ไม่รู้นะแต่เผ็ดกว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
รีบอก
จริง
โอ้ย ใส่หกชิ้นทุกคน ใช่
ใช่แล้ว
ใส่เลยอือหือ จะทำอย่างนั้นหกครั้งทุกคน
หกครั้งเลย
เพราะว่ามีหกชิ้น
โอ้ย
เฮ้ย อีหลี อืมใช่ ใช่ วางไว้ เอ้ยอ๋อตรงนั้นบ่อุ้ย
เอา ตามพระท่านบ่
บอ
ครับ ตามไหม
เอ้ย
ผู้พากเสียง ทำไมมีวันนี้มีเยอะจังอ่ะปกติมีไหมอ่ะ
ไม่มีครับ
มีเหรอ
ครับ โอ้อุ้ย
อีกอันนึง
อีกอันหนึ่ง อืม
จ้าทุกคนเสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนจ้า burger ไก่เผ็ดเนาะทุกคน ก็มีเฟรนช์ฟราย ไปกินข้าวเล่นกันจ้า นี่ทำเป็นข้าวต้มกุ้งหมู นี่ทุกคน ผักสดร้อนๆนะ แค่นี้ก่อน หยิบเลย
ไก่ชิ้นเล็ก
ฮะ
ไก่ชิ้นเล็ก
ไก่ชิ้นเล็ก มันจะเป็นจะไดเนาะไก่ชิ้นเล็กก็สั่น ครับนี่
ข้อนี้ เมื่อวานนี้ก็ได้
วางก็ได้จะวางไหนก็วาง
Yeah.
อืม เฮ้ย จักยัง
Yeah.
เอาไว้ไว้ให้เล็กอันหนึ่ง
ไหน
อันไหนก็ไว้
ไหน
ทุกคนกินแฮม burger กันจ้ะมื้อนี้มีสูตรลงให้เรียบร้อยนะจ้ะทุกคน ข่อยทั้งอยากกินแล้วข่อยก็บ่อยากกินปานใดจ้ะก็เลยแบบว่าเฮ็ดข้าวต้มกินน่ะนะ แต่ก็ โอ้ยเนาะถ้าเพิ่นถ้าซูมอยู่ สุกไหมไก่อะ
อืม
ดูไก่ว่ามันสุกหรือเปล่า แล้วกัดได้ไก่หรือเปล่า
อืม
กัดเหรอได้ไก่เหรอ
อืม
มันเผ็ดไหม วันนี้เผ็ดกว่าวันนั้นป่ะ
เผ็ดกว่าวันนั้นแต่ว่ามันไม่เผ็ดครับ
เหรอ
อ๋อ
เผ็ดกว่าวันนั้นแต่ว่ามันไม่เผ็ด มันก็ยังไม่เผ็ดใช่ไหม ก็พอดีแหละอย่าให้มันเผ็ดมาก
Ja.
ชิ้นเบลอเบล่าเลย
Ja, jättebra. Genomstekt.
ชิ้นใหญ่ๆ ขาดอเล็กจ้ะ <laughs> เลิกค่ำแต่ว่าไม่เลิกดึกจะเลิกค่ำ ก็ประมาณ กลับถึงบ้านน่าจะทุ่มหนึ่งอ่ะเราก็เลยไม่รอเนาะเพราะว่าเออ ทุ่มหนึ่งนี่คือไม่ไหวแล้วกินแล้วไปนอนไม่ไหวอ่ะ <laughs>
อืม ใช่
กินแล้วหมายถึงว่ามัน ใกล้เวลานอนเกินไปไม่ใช่กินแล้วไปนอนจ้ะคือใกล้เวลานอนเกินไปแล้วมันอิ่มแล้วมัน ไม่สะดวกตัว
อืม
ก็เลยไม่รอเล็ก ฝนตกทั้งอาทิตย์จ้ะ แต่ก็สดชื่นดีมีดอกมงดอกไม้ให้เห็นแล้ว มันเป็นจะได้ละแมทเอ้ย
มันอร่อยมากครับ
เหรอ คักแน่ ผักมันขมไหม
อืมอืม
ผักกาดแก้วไม่ขมนะ
สวัสดีด้วยไหม ทักทาย
ข้าวต้มสดร้อนๆ
อืมมันหนาวข้างนอก
ตรงนี้หนาว
แม่เป็นคนหนาว กุ้ง
กุ้ง
Perfekt vintermat.
Det är inte vinter.
Va?
Det är inte vinter.
Nej, men det är ju det. Soppa varm.
อร่อยไหม
กุ้งอร่อย กุ้งตัวเล็กเนี่ยอร่อย ว่าจะกิน หรือไม่กิน
อืม
คำ
อืม โอ้ โอ้ โอ้ย
วันนั้นกับวันนี้อันไหนอร่อยกว่า
จำไม่ได้ครั้งที่แล้วว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่ะ
หรือว่ามันแซ่บเฉยๆ
อืม อันนี้อ่ะ
วันนี้มันแซ่บด้วยครับ
วันนี้ก็แซ่บ เลยไม่รู้ว่าวันไหนแซ่บกว่า อืม
Den här var lite kryddig också, tycker jag.
อืม นมหนึ่งแก้ว
อืม
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนทุกคน
อืม
โอ้ holiday ไปไปเร็วมาก
มันตั้งหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ
มันเหมือนสามวัน
เหมือนสามวัน หยุดตั้งเจ็ดวันนะ
Och test, test imorgon.
อืม หยุดแปดวัน
National Tour Mall โอ้ง่าย โอ้ ชอบกิน
Och massa mat. Blir mätt på en.
มันหนัก
สิหนักอีหยังดอก
ได้ยินบอก
อืม
เล่นก็เล่นอีหลีด้วย
อืมก็เล่นอีหลีตัวเนาะ
เอาซอสนิดหนึ่งก่อน
พอเถอะมันใส่แล้วซอสนั่นอย่าใส่หลายมันแซ่บพอซอสแม่นบ่ล่ะไก่แม่มันบ่แซ่บแม่นบ่
มันแซ่บ
คักแน่ไก่สุกไหมอะสุกอยู่เท่าสีขาวเหลือสามชิ้นทุกคนอเล็กน่าจะกินสองแมทธิวกินสองอเล็กกินสองอเล็กกลับมาโซเนี่ยกินเยอะ
อืม
กินเยอะมากเขาหยุดเนี่ยเขากินเยอะมากมีเวลาเขามีเวลากินไง
ใช่
มีเวลากินชิมดูแล้วคำหนึ่งวันนี้เผ็ดกว่าเผ็ดกว่าวันนั้นทุกคน
อืม
แล้วก็แต่ว่ารสชาติเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมแค่เผ็ดเพิ่มขึ้นมา
อืม ก็คืออร่อยทุกคน
อืมก็คืออร่อยอร่อยเหมือนวันนั้นเลยอืมอืม
อืม
รสชาติใช้ได้
ใช่
สูตรนี้ใช้ได้แล้ว
สูตรนี้ใช้ได้แล้ว
คือ perfect กับกับ recipe ตัวนี้
แล้วก็วันนี้แม่เขียนใช่ไหม
อืมแม่เขียนไว้ตั้งแต่งวดที่แล้ว
อืมก็วันนี้เอ่อเอ่อข้างหน้า
ครั้งหน้า
ข้างหน้าจะจะได้อยู่
อืม
อืม
แต่ต้องลดพริกพริกลงแต่ว่าแม่ไม่ชอบเผ็ดมากมันไม่อร่อยอันนี้ถือว่ามันเผ็ด
เย่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ใช่ไหม อืมถือว่ามันเผ็ดอืมเถียงเก่ง
ก็ริฟเก็บไว้
เก็บไว้ทำไมอะ
ล้างปาก
ล้างปากเก็บไว้ล้างปากอีกเอ็นนี่แม่ ครับแน่ และจ้าทุกคนก็นี่ <laughs> ของอเล็ก ทั้งเฟรนช์ฟรายแล้วก็อันนี้สองไว้ให้เพื่อนจ้ะ นั่นละ ก็อิ่มเนาะค่อยกินข้าวต้มไปถ้วยนึงกินอันนี้ไปถ้วยอัน กินข้าวต้มถ้วยหน่อยนึงนี่ แล้วก็กินแฮมเบอร์เกอร์ไปหนึ่งชิ้น อิ่มตะบัดนี่ นั่นแหละ ทุกคนเดี๋ยวฝากคลิป
อีกสองคำ
ได้สูตรแล้วนะทุกคนเอ่อหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาของพริกเนี่ย รู้สึกว่ามันมัน spicy เกินไปเนาะก็ลดลดสำหรับเรามันถ้ามันเผ็ดโดดมันก็ไม่อร่อยทุกคนมันไม่นัว เออ เราครั้งหน้าเราจะลองใส่แค่ครึ่งช้อนชา ให้มันมีความรู้สึกแค่ จี๊ดขึ้นมานิดนึง อันนี้คือมันมันเผ็ดเลยนะหนึ่งช้อนชา ใครจะปรับสูตรตามเราก็ได้นะ ปรับไปเลยทุกคน ปรับเอาที่แบบว่าเราชอบ ชอบรสชาติไหนอะไรอย่างเงี้ย คือสูตรนี้ใช้ได้นะ ด้วยไม่ใช่ว่าแค่ไก่มันอร่อยนะทุกคนซอสซอส เราไม่รู้ว่าเมืองไทยหาได้หรือเปล่าเนาะซอสแฮมเบอร์เกอร์มีขายหรือเปล่า
Jag tror inte det. Jag tror inte det.
มันอาจจะมีสำเร็จรูปแต่ว่ามันไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละทุกคนเออ มันอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละมันอยู่ที่ซอสที่ทาด้วยเนาะทุกคนโอเคจ้าผักฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ้าสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
Bye bye.